สวัสดีครับอีสานของแท้ครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งคอกหมูคือเก่าครับ มื้อนี้สิมาล้างขี้หมูนะครับยามมื้อเช้านะพี่น้องนะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ นะครับ มันใกล้ได้คลอดแล้วนะครับผมอู้อู้อู้ สู่หิวอาหารครับผม กะสิล้างก่อนนะครับยังค่อย เสียอาหารครับผมนี่ เดี๋ยว อาบน้ำสาสาเดี๋ยวสิมา ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ หมูกะ อยู่ประมาณนี้แหละครับผมคอกหมูบ่ใหญ่พี่น้องคอกหมูน้อยๆครับ อาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำกันก่อนครับเบิ่งสภาพ สกปรกจักหน่อยพี่น้องบ่ค่อยสะอาด อาบน้ำก็งามดอกพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วก็สิให้อาหารครับผมบัดนี้ นะครับ อาหารก็ให้คือเก่าแหละครับ ที่เคยลงไว้แหละครับ ผม ห้าโตก็ห้าถ้วยแล้วพี่น้อง นะครับ หกโตก็หกถ้วยเจ็ดโตก็เจ็ดถ้วยครับ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง นะครับ ผมให้อาหารเรียบร้อยแล้วครับนี่ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ให้อาหารนะครับ เป็นปกติทุกๆมื้อครับ นี่ครับผม นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับ ใกล้คลอดแล้วครับผม จะได้ลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิได้จักโตครับผม แม่พันธุ์แม่สาวเพื่อนครับคลอดไล่ๆกันครับผม สามตัวนี้คลอดไล่ๆกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่าบางคนว่าคลอดง่ายบ่คลอดได้ปกติครับของผม อ่ามีคนถามมาคือกันครับผมถามผมมาเหมือนกันเมื่อวานนะครับ ว่า หมูคลอดลูกแล้วบ่ให้ลูกกินนมนะครับ เขาเพิ่นมีแม่ใหม่ครับผมเป็นหมูแม่ใหม่แม่สาวนะครับ เพิ่นคลอดลูกแล้วแม่มันกัดลูกครับบ่ให้กินนมผมก็เลยบอกว่าให้ พยายามเอาซองนะครับมีซองซองคลอดแต่เพิ่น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 เลี้ยงแบบผมนี่แหละครับเลี้ยงแบบบ่ได้ใส่ซองนะครับ ก็ผมบอกว่าถ้าเอาเข้าซองได้ก็พยายามเอาลูกมันกินนมก่อนนะครับหลังจากนั้น สองสาม มื้อมันก็สิให้กินเองครับ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับถ้า มันบ่ให้กินก็ ก็อาจจะมีอีกอย่างทางหนึ่งก็คือมัดปากบนไว้ครับแล้วก็พยายามล็อกไว้ แล้วก็จับลูกให้เขารู้จักนมก่อนนะครับพอลูกรู้จักนม เขาจะให้กินเองครับ ครับเล็กๆน้อยๆนะครับของ กับอีสานของแท้นะครับ ที่เลี้ยงหมูมานะครับก็ เคยเจอคือกันครับปัญหานั้นนะครับ ก็ผ่านมาได้ครับผมก็ได้คัดออกคือกันแม่พันธุ์แบบนั้นครับบ่เลี้ยงไว้ครับผม คัดออกเลยครับ บ่ให้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นลูกคอกต่อไปก็อาจจะเป็นคือเก่านะพี่น้อง การนี้ครับเป็นกรณีศึกษานะครับแต่คลอดมาแล้วว่าให้ลูกกินนม ก็มีผลต่อลูกครับบ่ได้กินนมเหลืองนมแม่นะพี่น้องเราก็ต้อง รอให้ลูกใหญ่ก็คัดแม่นั้นออกเลยครับบ่ต้องเอาไว้ครับผมอ่าถ้ามันออกลูกมาอีกต่อไปก็เป็นคือเก่าครับ มันเป็นที่สายพันธุ์นะครับ เป็นที่สายพันธุ์เป็นที่แม่มันนะครับ เป็นที่เหล่ากอนะครับของเขานะครับ เป็นแบบนั้นนะครับก็ให้พี่น้อง เบิ่งไว้ครับผมบางตัวก็เฮาก็ล็อกไว้มื้อสองมื้อมันก็ให้กินครับ แต่บางตัวก็กัดลูก ปล่อยบ่ได้พี่น้อง กัดลูก อ่าสะบัดลูกเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ประคบประหงมไปจนลูกเขาใหญ่พุ่นล่ะครับจั่งค่อยขายแม่เขาออกนะครับ จั่งค่อยเปลี่ยนแม่ใหม่โละแม่ใหม่ไปนะครับ นี่ก็เป็นความรู้น้อยๆครับผม มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กอบอีสานของแท้เลยนะครับเด้อขอบคุณที่รับชม นะครับ สวัสดีครับ